สวัสดีครับ ซึ่งวันนี้ที่ผม หักหายกันไปนาน นานแสนนาน คุณจะมองดีๆว่าทำไมรหัสผม เปลี่ยนไป อันนี้มันเป็นรหัสเก่าพี่ผมครับ พี่ผมไม่เล่นแล้ว ผมก็เลยมาเล่น เพราะว่ารหัสเก่าผมเล่น e w a d หรือว่าคำว่าหนี แปลภาษาไทยอ่ะ ผมก็ เล่นไม่ได้แล้วรหัสหลักของผมเล่นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเกิดอะไรไม่รู้อ่ะ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้อ่ะครับ ไอ้ แมปต่างๆที่ พวกเราเล่นกันอ่ะ มา เราก็ไม่ได้เล่นกัน ซึ่งวันนี้ผมก็เตรียมแมปเอาไว้แล้ว ก็คือแมปนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อน คุณอยากรู้ คุณอยากรู้ว่า แมปมันจะเป็นยังไงนะ เราเข้าไปดูกัน โอเครอ ก่อนครับเดี๋ยวผมโอเค เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ผมเข้าแมปได้แล้วนะครับ มาเข้าเกมได้แล้วนะครับ เล่นนะ ยังเล่นไม่เป็นเลย ต้องหยอด สวยมาก ยิงยิง ยิงดิ ดูไปกระสุนหมด กระสุนหมด มันต้องทำยังไงผมไม่เข้าใจ กดตัววี เมื่อกี้เสียงน้อง นั่นเสียงน้องนะครับ อย่าไปสนใจเสียงนั่นเลย อะไรนะ <coughs> เพื่อนเพื่อนเขาตีเร็วมากเลย ท่านผู้ชม ไอตัวเอ้ยมันมาจากทางด้านหลัง มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอะเพื่อน มันอยู่ไหน เขาตีแบบ อ๋อชุบชีวิตเพื่อน อันนี้ชุบชีวิตเพื่อนอันนี้ลูกซอง เฮ้ย เฮ้ยแตก อ๋อ พอเราตายเราเป็นอย่างนี้หรอ คุณ นี่มัน นี่ เดี๋ยวเพื่อนตู มาช่วยกูก่อน ช่วยผมก่อน Thank you thank you thank you thank you แต่เลือดน้อยมาก จะตายแล้วนะ แบบ เนี่ย เลือดผมโคตรน้อยอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เห็นว่า อ๋อที่เก็บที่เติมกระสุน เพราะกระสุนตรงนี้หมด นี่โคตรเร็ว โคตรเร็วอ่ะ เพิ่มมาสัก 2% อะไรอ่ะผมไม่เข้าใจ เกราะ ผมไม่เข้าใจอ่ะมันต้องทำยังไงผมไม่เข้าใจ ผมไม่เคยเล่นเลยนะ นี่ผมพูดจริงผมไม่เคยเล่น จริงผมไม่เคยเล่นเลย ไม่เคยเล่นเลยสักครั้ง แบบเนี้ย นี่ไอตัว มาแล้วมันมาหาผม ไปแล้ว หนึ่ง ไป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  ช่วยก่อนเพื่อตู ดูเลือดเราตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะ แป๊บนึงนะท่านผู้ชม แตก มีโล่มันมีโล่อะ ตัวที่มีโล่ แตก แบบวิ่งเร็ว ระเบิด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  ตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ๊ม เรียบร้อย ไป วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ผมก็ชื่อตูน วิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน กด Y เพื่อข้าม ดึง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  อาจจะไม่มีเสียงเพลง ในเกมนี้เพราะว่า ไม่เปิด ใช่ไหม ด้วย เปิด ผมเปิดอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาท่านผู้ชมคงจะไม่เห็นข้างบนใช่ไหม ผมกะผิดไปนิดนึงอ่ะ ขอโทษนะ บอสเหรอ บอสมันสิ บอสมันเจอ โอ้ยตู โอ้ย ตู ไม่มีประโยชน์กระสุนอีกโอ้ my god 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 โอ้ยจะตายจะตาย ตาย โอ้ my god เอ๊ะตายอีกแล้ว ตายตรงไหน ตายตรงนี้ ตรงนี้ คุณตายแล้วแค่เกมก็รอด นี้น่าจะต่ำที่สุดเท่าที่ผมลงมา เฮ้ยพวกมึงก็ชุบก่อนดิไอตู มึงไม่ชุบกูก่อน อย่างนั้นแหละ แบบไม่มีวิธีวิ่งเร็วเลย ผมอยากรู้ เกมนี้ผมอยากรู้มาก ผมโคตรอยาก กดข้ามกดข้ามเร็วๆ สงสัย ต้อง เก็บกระสุนก่อนเก็บกระสุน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  สัก20%เฮ้ย หนึ่งตัว ผมลืมไปมันเป็น เอฟการ กล้าหอ โอเคเต็มร้อยแล้วครับ อยากจะ ขึ้นดีกัน มีคนขับอยู่ เติมกระสุนให้ เติมให้ทุกครั้ง กระสุนหมดไง ก็พอที่ อุ้มอ๋อนี่ปืนระเบิด ยิงไป เอาทำไมยิงไม่ได้ ว้า หรือว่ามันมี ระเบิด กระสุนระเบิดป่ะ กระสุนระเบิดมีไหม วะ กระสุนระเบิดอะ มีไหม กระสุนระเบิด ระเบิด ยังเมามันเลยนะเพื่อน ยิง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  ยิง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  เฮ้ยมันเข้ามา ยิงยิงยิง ยิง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  ยิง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 เอาวับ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  วับท่านผู้ชม ไปยิงยิงยิง ไปไหนแล้ว วับแม่ง ผมก็ว่าอยู่ทำไมผมวิ่งช้า เพราะว่าอย่างนี้นะ เติมกระสุนไง กระสุนเนี่ยทำยังไงวะ สูตรของมัน อยากรู้มาก สูตรของมันต้องทำยังไง กระสุน ไม่มี เป้าหมายกระสุนไม่มีเป้าหมาย กระสุนที่ไม่มีเป้าหมาย ก็ คือนี่คือนี่ ชิงชิงชิงฟันชั่วฟันเชี่ยฟันชั่ว เชี่ย ฟันชั่วฟันเชี่ยฟันชั่วฟันเชี่ย ฟันเชี่ยฟันชั่วฟันชั่วฟันเชี่ยเฮ้ย ตายเร็วจังวะ วันฮิตคิวเหรอ ทำไมเพื่อนตายเร็วจัง นี่เอ้ย เฮ้ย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  ไม่ยาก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  นี่มันเป็นไฟ ประเด็นของมันก็คือไฟ มันคือไฟเพื่อช่วยกูด้วย โอ้ เดี๋ยวฟังผมนะ ผมจริงนะ เอ้าตายแล้ว เกิด มันเกิดแล้วก็ตาย กิน อะไร ผมไม่ได้ร้อยเลยผม เฮ้ยทำไมเวฟที่สี่มันโหดจังวะ แบบโหดมาก APU เฮ้ยก็ช่วยทำอะไรหน่อยดีเพื่อน เฮ้ยมันทำอะไรอยู่นี่ ปามีดให้ใครปามีดให้พวกนี้เหรอ มันขึ้นได้ไม่ขึ้นไม่ได้เพื่อนไม่ มันขึ้นบ่ได้หรือว่าขึ้นได้ มันขึ้นได้เพื่อน no no บินในสูงขนาดไหนวะ เรียบร้อยเพื่อนเรียบร้อย เรียบร้อยเหลือคนสุดท้าย ตายแน่ แบบ IQ โคตรเยอะเลย ไอ้พวกบอท นี่ก็ผมมันไม่ เราแพ้แล้วเพื่อน ไม่จุดสิ้นสุด ผู้เล่น ถูก คนถูกฆ่า คุณ รอดมาได้สี่ เวฟ ใช่ใช่ จุดสิ้นสุด ไม่ใช่จุดจบนะจุดสิ้นสุด Engineer นี่ผมเป็นพยาบาล แบบไม่มีใครเลือกเลย ก็มีแต่ผมคนเดียวที่เลือก จริงๆผมพูดจริง มีแต่ผมคนเดียวที่เลือก นี่ไง ลูกธนู ทุบ ใช่ลูกธนูทุบผมมีแค่ลูกธนูทุบ กับไออะไรสักอย่าง หมอทำอะไรไม่ได้เลย หมอช่วยเพื่อนได้ ปกป้องหมอ หมอก็โหดเกิน เฮ้ยหมอโหดนะ รีเลือดตัวเองได้ด้วย ที่จริงมันก็รีได้ทุกตัวแหละ ผมรอเล่นไปเลยนะ ไปไหนกันวะ โจ อ่ะสรุปง่ายๆเลย ผมขอตัดคลิปจบตรงนี้ ท่านผู้ชมมีพิจารณายังไง ให้ผมทำคลิปต่อไปท่านผู้ชมก็สามารถคอมเมนต์พิมพ์ช่วยผมได้ เพราะว่า ผมก็เล่นไม่เก่งนะครับ ซึ่งวันนี้ผมไปละ สวัสดีครับ แป๊บนึง ตายเนี่ยผมไปที่ผิด รำคาญ อ่ะ ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้โชคดีนะ คนที่กดติดตามผมคนนั้นรวย